สวัสดีครับตอนนี้จะพามารีวิวนะครับกับเจ้าหน้าปัดนะครับ Camry นะครับปี 2024 ที่เป็นตัวใหม่นะฮะในรุ่น Hybrid Smart นะครับผมซึ่งหน้าปัดตัวนี้เนี่ยใช้งานไม่ยากเลยนะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวปักจะพาไป ให้ดูการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับผม ซึ่งหน้าปัดตัวนี้นะครับจะใช้ควบคุมคู่กับตัวนี้ครับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับทางด้านซ้ายนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือปุ่มโอเคเนาะ <laughs> ขึ้นลงซ้ายขวานะครับแล้วก็ปุ่มย้อนกลับตัวนี้นะครับแหม ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> มาดูครับมาดูหน้าปัดกันนะครับพอเรากดลงนะฮะปุ๊บเนี่ยเห็นสัญลักษณ์ไหมครับที่มีรูปใบไม้รูปรถนะครับรูป เครื่องดนตรีนะฮะรูปรถอีกนะครับรูปเฟืองแล้วก็รูปสัญลักษณ์เตือนนะครับ เดี๋ยวบักจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับรูปใบไม้ก่อนรูปใบไม้ตัวนี้ก็จะเป็นการโชว์นะครับอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้งแบบกิโลเมตรต่อลิตรหรือว่าลิตรต่อ100กิโลนะครับเลือกได้นะครับโดยการสามารถที่จะเซตค่านะครับโดยการกดโอเคเนี่ยค้างไว้นะมันก็จะรีเซ็ตให้นะครับ แล้วนี้ก็เป็นระบบ Eco นะครับซึ่งฟังก์ชันการขับขี่ของรถคันนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง Eco Mode Sport Mode แล้วก็ Normal Mode นะครับแล้วมีระบบ EV Mode ด้วยสังเกตโดยการนี่ครับมีสัญลักษณ์ EV เห็นไหมฮะ ที่เป็นรูปรถ EV เห็นไหมครับอันนี้คือรถคันนี้นะครับใช้ไฟฟ้าในการขับหรือสตาร์ทอยู่นะครับโดยไม่ใช้เครื่องยนต์เลยนะครับเป็นไฟฟ้า 100% เลยนะครับผม ถัดไปนะครับกดลงมาอีกครับปุ๊บนี่รูปใบไม้หมดแล้วนะครับมี3ขีดด้านล่างเห็นไหมครับ ถัดมากดลงมาครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปรถนะครับตัวนี้ก็จะมีบอกเรื่องของทิศนะครับเราอยู่ทิศไหนนะครับทิศเหนือตะวันออกนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทิศใต้มันก็จะหมุนไปตามทิศนะครับให้เราด้วยนะโอ้ดีมากๆเลยนะฮะกดทางด้านขวานี่ครับกดขวาปุ๊บนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งนะครับควบคุมความเร็วนะครับแบบปรับได้ก็คือระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีระบบ Cruise Control นะครับที่อยู่ด้านขวานี้นะครับเป็นแบบ Dynamic Radar Cruise Control ด้วยนะครับก็คือสามารถที่จะตั้งจับระยะห่างจากรถคันหน้าได้นะครับและนะครับตั้งเพิ่มหรือลดความเร็วนะครับได้จากตัวบวกลบนี้ด้วยนะครับ โดยการใช้ระบบ Cruise Control นะครับจะเริ่มจากการที่เรากดคำนี้ครับสัญลักษณ์โหมดตัวนี้ปุ๊บกดหนึ่งครั้งนะครับจะมีขึ้นมาแบบนี้ นะปุ๊บนะฮะ จะมีเนี่ยครับขึ้นมาแล้วที่เป็นรูปนี้ครับเห็นไหมตัวนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอเราขับไปนะฮะ ก็กดคำว่าเซตตัวนี้นะครับกดเซตปุ๊บรถจะล็อกความเร็วตามระยะตามความเร็วที่เรากดไว้แล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรดาร์จะเริ่มนะครับ จับระยะแล้วโดยการตั้งค่าได้จากตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้มีการเปิดการใช้งานนะครับ อาจจะยังไม่ได้ยังใช้ไม่ได้นะต้นใช้ตัวนี้ก่อนนะก็คือตั้งค่านะครับ ให้มันจับระยะแล้วก็เส้นถนนด้วยนะก็คือระบบ LTA นั่นเองนะครับ ซึ่งจะบอกว่า ระบบ Toyota Safety Sense เนี่ยที่ให้มานะครับ ทั้ง Dynamic Cruise Control เตือนก่อนการชนหรือว่าตัวนักเรียนนะครับ สามารถที่จะใช้ควบคู่กันได้หมดเลยนะครับ ผ่านเจ้าตัวนี้นะครับผมและปรับระยะนะครับ ความห่างจากตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นะฮะเห็นระยะไหมครับ ตอนนี้เป็น4ขีดนะนี่เหลือ3แล้วเหลือ2เหลือ1ยิ่ง 1ขีดเนี่ยคือยิ่งใกล้อย่าง4ขีดเนี่ยก็คือไกลสุดนะครับ โอเคครับลองใช้กันดูนะ แต่ถ้าไม่ชินนะครับก็ยังไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ให้ลองค่อยๆใช้ไปก่อนนะ หรือจะสอบถามทางเซลล์หรือว่าทางปลั๊กก็ได้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับ เมื่อกี้มาเรื่องของเมื่อกี้ รูปรถนี่แล้วเนาะนะครับ ถัดไปนะเอาเรื่องทิศพูดไปแล้วนะครับนี่คือระบบ cruise control นะครับ กดลงมานะนี่คือเรื่องเพลงนั่นเองนะฮะเครื่องเสียงนั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องเสียงเนี่ย ไอตัวจอเนี้ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายหรือ FM AM ได้ด้วยนะครับ หรือว่าบลูทูธได้อีกนะครับ หรือว่าเป็น USB ไม่ได้ละ ต้องเป็นบลูทูธเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ถ้ามีการเปิดเพลงเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเพลงขึ้นมานะครับ ข้อดีของเขาคือจะไม่ให้เราลด นะครับ เขาเรียกว่าละสายตานะครับ มามองนะครับ ก็คืออย่างมากแค่เหลือบมามองที่หน้าปัดแล้วก็มองทางนะครับ จะไม่อยากให้เราเนี่ยเอาสายตาเราไปมองที่จอนะ บางทีอาจจะรบกวนสมาธิในการขับขี่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โอเค ถัดไปต่อนะครับ ตัวนี้ก็คือระบบตัวนี้มี 5 จุดเห็นไหมฮะ5จุดตัวนี้ด้านล่าง มาดูอันแรกก่อนดีกว่า อันแรกก็คืออัตราค่าเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี มันจะบอกว่าค่าหลังจากสตาร์ท มันก็จะสรุปค่าการขับขี่ให้เรา ถัดไปครับ ตัวนี้ก็ trip A นะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีก้านกดตัวนี้เนาะ ที่เป็น trip A trip B ใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ต้องแล้ว ตัวนี้ก็คือจะมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ โดยการเซตค่า กดโอเคตัวนี้ค้างไว้จะกลายเป็น0แบบนี้ครับ ตอนนี้ 20.8 เห็นไหมกดปุ๊บเป็น0มาแล้วเห็นไหมฮะ เอาไว้จับค่า ซึ่งตัวนี้มีทั้ง trip A และ trip B เนี่ย trip B อยู่นี่นะครับ โอเค กดขวาไปต่อ ตัวนี้จะมีเรื่องของ การทำงานของระบบไฮบริดนะครับ ก็คือจะดูว่าตอนนี้ใช้แบตอยู่หรือเปล่า หรือว่าใช้เครื่องยนต์ หรือว่าใช้งานคู่กันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนมาดูโหมดการขับขี่แบบไฮบริดได้นะครับ โอเค ถัดไปครับ ตัวนี้ระบบเตือนลมยางอัตโนมัตินะครับ คือถ้ามี ฝั่งไหนเนี่ยที่ตัวเลขเนี่ยมันต่ำกว่าค่ามาตรฐาน ซึ่งค่าลมยางเนี่ยจะอยู่ที่ 2 ประตูนะครับ ทางด้านขวานะครับของรถนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างตัวนี้ขอโทษนะแผ่นกล้องนิดนึงนะฮะ อันนี้อยู่ที่ 240เห็นไหมครับ 240 เราก็ต้องตั้งให้ลมยางเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 240 นะครับ ถ้าลมยางอ่อนกว่านี้นะครับ ก็จะ ไฟขึ้นนะฮะ ก็คือเตือนว่าเอ้ย ล้อเนี่ยเริ่มลมยางออกแล้วนะต้องไปเติมให้ได้ค่า240แล้วซึ่งเป็นค่าโรงงานนะครับถ้าใครจะต้องการรีเซ็ตนะมารีเซ็ตได้นะครับหรือทำด้วยตัวเองก็ได้นะครับในการตั้งค่าเดี๋ยวจะบอกต่อไปนะครับแต่บักแนะนำว่าถ้าไม่เข้าใจ สามารถรีเซ็ตที่ศูนย์ใกล้บ้านได้นะครับอ่ะ ถัดไปนะครับโอเคหมดแล้วนะครับรูปรถอ่ะต่อไปรูปเฟืองอันนี้สำคัญแล้วนะครับ ก่อนจะเข้ารูปเฟืองก็ขอมาดูรูปสามเหลี่ยมก่อนแล้วกันตัวนี้ที่เป็นการเตือนต่างๆอย่างเช่นประตูปิดไม่สนิทเนี่ยเปิดอยู่อย่างนี้ก็จะบอกนะครับหรือประตูท้ายประตูหน้านะครับบอกหมดเลยนะฮะในตัวเตือนนี้นะครับอ่ะมาดูรูปเฟืองกันดีกว่านะครับรูปเฟืองเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2หน้านะครับอาจจะงงๆนิดนึงนะครับแต่ค่อยๆทำตามกันไปเนาะนะครับอันแรกนะครับที่เป็นรูปรถตัวนี้นะครับกดโอเคค้างไว้เพื่อ เปลี่ยนการตั้งค่านะครับ กดโอเคค้างไว้ปุ๊บอ่ะโอเคค้างไว้แล้วเห็นไหมฮะเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้เรียกว่าระบบ LDA นะครับหรือว่าเตือนออกนอกเลนนั่นเองนะครับสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะครับสามารถเตือนให้พวงมาลัยสั่นแล้วก็มีเสียงปี๊บก็ได้นะครับไม่เตือนก็ได้แต่บางแนะนำว่าให้เตือนดีกว่านะเราจะได้มีสติเวลาเราอาจจะแบบเผลอง่วงเผลออะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะมีสติขึ้นมานะครับเวลาการเตือนเนี่ยสามารถเลือกได้เร็วหรือช้านะครับ สั้นหรือเร็วได้หมดเลยนี่ฮะตัวนี้ ก็ตั้งค่าโรงงานไว้ก็คืออันแรกนะครับ เห็นลูกศรย้อนกลับไหมครับกด reverse ปุ๊บกลับไปหน้าเดิมก็คือหน้านี้อ่ะอันแรกคือ LDA เตือนนักเรียนนะครับอันที่2 Blind Spot Monitor นั่นเองนะครับกดโอเคค้างไว้ครับปึ๊บเข้าไปสามารถตั้งค่านะครับ ความสว่างของตัว Blind Spot นะครับตั้งเวลาช่วยเหลือได้นะครับ เปิดหรือปิดก็ได้นะครับเสียงนะครับกิ่งปิ๊บมันจะมีเสียงเวลาเราเปลี่ยนเลนแล้วมีรถขึ้นมามันจะมีเสียงด้วยนะสามารถปิดได้ถ้ารำคาญนะครับ โอเค ฮะ ถัดไปนะนี่คือระบบ Pre-Crash Safety หรือเตือนก่อนการชนนั่นเองนะครับการตั้งเวลาเตือนนะครับสามารถตั้งความไวได้และสามารถปิดระบบได้ถ้าเรารำคาญพักแนะนำให้เปิดดีกว่านะครับเผื่อบางทีเราแบบ ไม่ได้ทันมองแล้ว รถด้านหน้ามันเบรกฉุกเฉินอย่างเงี้ยรถเราก็จะมีเสียงเตือนและเบรกให้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าระบบนี้ดีมากๆนะครับนอกจากเตือนออกนอกเลนนั้นเนี่ยช่วย control รถให้เราอยู่ในเลนแล้วเนี่ยยังป้องกันรถชนด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ถึงขนาดหยุดรถนะแต่จะเบรกให้นะครับพอรถเบรกเนี่ยเราก็เดินเราก็จะรู้สึกตัวนะเฮ้ยทำไมอยู่ๆรถเบรกเราก็จะเหยียบ เบรก ไปด้วยนะครับตัวนี้นะฮะก็สามารถที่จะเปิดหรือปิดได้นะครับระบบ Pre-Crash Safety ถัดไปนะครับนี่ก็เป็นเซ็นเซอร์ รอบคัน8จุดเลย รำคาญเสียงปิดได้โอเคไหมครับจากตัวนี้กดโอเคก็ปิดเลยนะฮะถัดไปตัวนี้ เขาเรียกว่าตัว นะครับ RCTA นะครับ นี่ฮะนะ ตั้งระดับเสียงได้ นะครับก็คือ RCTA ก็คือเวลาเราถอยหลังอย่างนี้ครับแล้วก็มีรถ ขับผ่านด้านหลังนี้เราเป็นจุดอับที่เรามองไม่เห็น ตัวนี้ก็จะมีเสียงเตือนจากตัวนี้ครับที่เป็นรูปรถด้านหน้านี้นะที่ตัวกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับมีให้ทั้งคู่เลยนะครับเป็นไฟสีส้มนะครับ โอเคถัดไปต่อนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เป็น ระบบเซ็นเซอร์เบรกอัตโนมัตินะครับขณะถอย ด้วยนะคือถ้าสมมติเราถอยรถไปนะครับและ เราจะชนแล้วนะครับตัวนี้จะ ช่วยเบรกให้ด้วยนะครับและมีไฟเตือนด้วยนะครับอันนี้ต้องทำงานคู่กับเซ็นเซอร์นะปาแนะนำให้เปิดไว้นะครับบางทีแบบโอเคเรามีกล้องมองหลังก็จริงนะครับแต่อาจจะบางทีเราไม่ชินเนาะหรืออาจจะแบบเป็นมุมที่เราแบบมุมอับหรืออาจจะแบบ อาจจะบางทีอาจจะสติไม่ครบอาจจะง่วงนอนหรือแบบ มองไม่ชินหรืออาจจะมีแบบพวกกระถางต้นไม้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะช่วยตัวนี้จะช่วยนะครับจะช่วยได้ดีมากเลยนะครับ ถัดไปนะฮะระบบ C หรือว่านี่ครับระบบช่วยออกอย่างปลอดภัยเฉพาะประตูขวานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะบอกว่ามีรถผ่านมานะ ถ้าเราเปิดประตูไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการที่เราเปิดประตูออกไปได้เฉพาะแค่ประตูทางขวานะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดหรือปิดได้นะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับ ถัดไปครับตัวนี้การตั้งค่ารถยนต์นะครับกดโอเคค้างไว้ครับปุ๊บเข้าไป ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการ แนะนำการนั่งพักคือถ้าเราขับรถไปนานไปเที่ยวต่างจังหวัดนานๆนะครับสามารถที่จะ เปิดตัวนี้ฟังก์ชันนี้จะช่วยเตือนให้เราเนี่ยเอ้ยคุณพักผ่อนหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เตือนนั่นเอง ต่อไปครับระบบ Dynamic Data Cruise Control นะครับก็คือระบบ ล็อกความเร็วนั่นเองนะครับพร้อมกับแปรผันตามความเร็วของคันหน้าด้วยนะครับ ที่อธิบายไปตอนต้นเมื่อกี้นะครับ ซึ่งนี้สามารถที่จะเพิ่มตั้งค่าเพิ่มความเร็วได้ทั้งแบบกดทีเดียวนะครับ กดค้างเพิ่มหรือลดก็ได้นะเนี่ยครับบวกลบตัวนี้นะครับขอโทษนะบวกลบตัวนี้นี่ นะครับ โอเคนะครับซึ่งตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ชินกันนะครับถัดไปนะครับการตั้งค่าลมยางตัวนี้แหละนะฮะที่ถ้ามีการไปสลับยางนะครับมีการไป เขาเรียกว่าอะไรฮะ สับยางก็คือเวลาเราถึง10,000 โลเราก็ต้องมีการสับยางเนาะอาจจะมีการเขาเรียกว่าตรวจจับของเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ตรงจุกนะครับตรงที่เติมลมนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะถ้ามีการเปลี่ยนแม็กนะครับหรือมีการเปลี่ยนยางเนี่ยอย่าลืมให้ทางร้าน ยางเนี่ยเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้มาติดให้เราด้วยนะครับเซ็นเซอร์ก็มีราคาแพงอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับโดยระดับลมยางที่ปักแจ้งครับดูที่เสาประตูเป็นหลักนะครับแต่ถ้าไม่เข้าใจสามารถไปที่ศูนย์ใกล้บ้านให้เขาตั้งค่าได้ครับ โดยไอ้สัญลักษณ์ไอ้ตัวเตือนลมยางเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว U นะครับแล้วก็มีขีดขีดแล้วก็รูปขึ้นมาตกใจสีส้มไม่ต้องตกใจนะครับเป็นสัญลักษณ์เตือนลมยางนะหรือว่าถ้าใครสงสัยนะ ถ้ามีสัญลักษณ์นี้ขึ้นเนี่ยลอง search ในเน็ตดูก่อนก็ได้ครับ search ใน Google ดูก่อนว่าสัญลักษณ์เตือนลมยางนะครับลองดูก่อนก็ได้ครับโอเคอันนี้ก็มีการเตือนนะครับการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนี่สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับนี่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่าอีก 9,980 กิโลต้อง เข้ารับการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วมักจะบอกว่าบางท่านอาจจะใช้รถน้อยนะครับบางแนะนำว่าทุกๆ 6 เดือนนะครับควรเข้ามาเปลี่ยน1ครั้งนะครับอาจจะไม่ถึง10,000 โลก็ได้นะครับ เพื่อรักษาสถานะนะระบบ การ warranty เรื่องของ TCFR นะครับที่จะขยายการ warranty ให้กับ Camry นะครับจาก 3 ปีแสนกิโลเป็น 8 ปี 225,000 กิโลนะครับซึ่งต้องเข้าทุกๆ 6 เดือนนะติดต่อกันนะครับ โอเคครับถัดไปนะฮะ การแจ้งเตือนที่ด้านหลังคือบางทีเรามีข้อความว่าคุณอย่าลืมของด้านหลังนะอะไรอย่างนี้ฮะ แสดงไฟเบรกโอเคอันนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับโอเคหมดแล้วนะครับ ถัดไปครับตั้งค่า มิเตอร์นะครับกดโอเคค้างไว้ครับปุ๊บตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอินโดนีเซียโอ้มีหลายภาษาเลยฝรั่งเศสเวียดนามนะครับ มาเลเซียนะฮะโอเคก็เลือกภาษา ไทยครับผม <laughs> โอเคหน่วยถัดไปหน่วยครับหน่วยก็คือมีให้เลือกระหว่างกิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่ก็จะชินกันแบบคำนี้เพราะว่า สมมติเขาให้อัตราสิ้นเปลืองมา 15 กิโลเมตรต่อลิตร 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ25 กิโลเมตรต่อลิตรอย่างแคมรี่คันนี้เนี่ยเคลมไว้อยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็ปากแนะนำว่าเดิมเนี่ยโรงงานมาลิตรต่อ100กิโลอาจจะงงนะครับเพราะเราต้องมาเฉลี่ยนะครับพอกี่ลิตรมันถึง100กิโลต้องมาหารแต่ถ้ามันเป็นกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย คือมันจะเฉลี่ยมาให้เราเลยนะครับ โอเครูปแบบหน้าปัดอันนี้เจ๋งมากๆก็บอกให้เลยมีให้ทั้งหมด3รูปแบบกดเข้าไปโอเคก่อนนะ1ครั้ง มีแบบมาตรฐานนะครับแบบนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือแบบ smart นะ ปักจะให้ดูแบบมาตรฐานปุ๊บ อันนี้คือแบบมาตรฐาน นะครับ อาจจะเป็นอีกทีนึงเข้าไปที่รูปแบบมาตรวัดใหม่ แบบสปอร์ตนี่ครับแบบสปอร์ตแบบนี้นะฮะ และ ถ้าต้องการนะครับเปลี่ยนมาแบบ smart เหมือนเดิมก็นี่ฮะกลับมาแล้วก็เลื่อนไปที่แบบ smart นี่ครับและจะบอกว่าถัดไปครับนี่เจ๋งมากๆอันนี้เป็นการแสดงค่าแบบขับขี่แบบไฮบริดใช่ไหมครับตัวนี้สามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับเข็มไมล์นะครับเป็นแบบ รอบเครื่องได้ด้วยโอ้เจ๋งไหมนี่นะฮะ แบบรอบเครื่องได้ด้วยนะครับโอ้โหเจ๋งมากๆแล้วไปดูซิถ้าเราเปลี่ยนเรื่องแบบมาตรวัดเป็นแบบมาตรฐาน นี่นะฮะเป็นแบบรอบเครื่องด้วยนะฮะแบบสปอร์ต โอ้โหเจ๋งมากๆเลยนะครับ นี่ฮะเป็นฟังก์ชันที่ เพิ่มมาแล้วปรากฏว่าชอบมากอันนี้ นะครับแต่ถ้าใครติดดูระบบไฮบริดก็มาใช้แบบไฮบริดได้นะครับ โอเคมันก็จะตั้งค่าแบบเดิมๆก่อนนะฮะ อ่ะถัดไปครับ EV ก็คือตัวนี้เนี่ย เราเปิดการใช้งาน EV Mode อัตโนมัติอยู่นะครับก็เนี่ยครับพอสตาร์ทรถถ้ามีไฟนะครับในแบตเตอรี่ไฮบริด ระบบ EV ก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็ระบบ Eco นะครับก็แนะนำให้เปิดไว้นะตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยครับ ตัวนี้ก็แสดงผลการขับขี่ต่างๆนะครับอันนี้ว่าก็ ลองมาปรับค่าดูตัวนี้ว่าจะไม่เข้าไปยุ่งกับมันนะครับ หรือว่าถ้าใครรำคาญตัวหน้าจอนี้ปิดได้นะนี่มีให้ปิดด้วยนะครับปิดได้เลยป้าบนี่ปิดแล้วนะฮะต้องการเปิดกดโอเคครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วต้องการรีเซ็ตค่าทั้งหมดก็นี่ครับมาที่ค่าเริ่มต้นนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วนะครับ หมดแล้วนะฮะ โอเคนะครับนี่หมดแล้วนะครับ ในส่วนของตัวการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ส่วนภาพรวมของหน้าปัดนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความร้อนนะครับคำว่า ready นี่คือรถเนี่ยพร้อมจะขับแล้ว เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ หรือว่ารถโตโยต้าที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ย เวลาสตาร์ทสังเกตคำว่า ready นะครับ ซึ่งเวลาสตาร์ทเนี่ยถ้าคำว่า ready ไม่ขึ้นรถยังขับไม่ได้นะครับ เงื่อนไขในการสตาร์ทก็คือ 1 รถอยู่ที่เกียร์ P นะครับแบบนี้นะครับ และเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะครับ กุญแจอยู่ที่ตัวนะอย่าลืมกุญแจด้วยนะครับ แค่นั้นเองครับ ถัดไปครับตัวนี้ก็เป็นไมล์นะครับไมล์รวมนะครับ รถคันนี้วิ่งไป 20 กิโลนะครับ ส่วนที่เป็นรูปถังน้ำมันตัวนี้นะครับ ก็คือน้ำมันในถังเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 29 กิโลนะครับตรงนี้เป็นแถบแสดงต่างๆนะ อย่างที่ตัวนี้เนี่ยระบบ Dynamic Launch Control เตรียมอยู่ LDA เตรียมอยู่นะครับ เปิดการใช้งานอยู่ ตัวนี้ก็เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ เป็นตัว P อย่างนี้นะฮะที่ติดอยู่นะครับ ส่วนขวาสุดก็เป็นเรื่องของระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็เวลานะครับผม โอเคครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามเซลล์ปลั๊กเลยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวหน้าปัดตัวนี้ให้ดูนะครับ ในรุ่น Hybrid Smart นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ